สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคม ปี 2568 นี้นะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้นะคะ แล้วก็แนวโน้มนะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ราศีกรกฎ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุน้ำหมดเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ขอเช็คพลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะคะ ธาตุน้ำเป็นอย่างไรบ้างนะคะในช่วงนี้ พลังงานของคุณเนี่ย เป็นความรู้สึกที่คุณยังรู้สึกแย่นะคะ รู้สึกพังกับ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ หรือความรักที่จบไปแล้วนะ ช่วงเวลานี้เป็นไปได้นะ ที่แบบว่ามีคนอยากจะเข้ามาในชีวิตของคุณ และคุณอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ คุณอาจจะยัง คิดถึงคนเก่าอยู่นะคะ หรือว่ายังเสียใจอยู่นะคะ พลังงานของคุณเป็นไพ่ Tower เนี่ย ก็ หัวใจพังอะนะคะ หัวใจพัง คุณอาจจะยังคิดถึงอะไรเก่าๆเดิมๆในช่วงนี้ด้วยนะคะธาตุน้ำ เก็บตัวนะคะ ยังอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ ไม่ค่อยจะดีนักนะ ไพ่สี่ดาบเห็นไหมคะ อยากพักอยากอยู่คนเดียว อยากอยู่เงียบๆนิ่งๆนะคะ ทำงานก็เป็นการทำงานที่แบบบางทีก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยแบบเหนื่อยใจนะคะ เหนื่อยใจกับเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็โฟกัสเรื่องงานนะ งานของคุณ คุณก็ยังมี ความชอบนะคะ รักในงานที่ตัวเองทำ แต่ว่า มองว่าในเรื่องของความรู้สึกเนี่ย คุณยังไม่ได้โอเคมากนักนะคะ ในช่วงเวลานี้ และต่อให้มีใครเข้ามาในช่วงนี้ นกมองว่าคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะ เปิดรับความรักใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะว่าตัวคุณเองอะเหมือนกับว่าอยากพักก่อนนะคะ พักในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าอยากอยู่คนเดียวก่อน ขอดูนะคะว่าความรู้สึกของใครคนนี้นะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะ ชาวธาตุน้ำ 10ถ้วย ความรู้สึกของเขาน้องมองว่าเขาก็คิดถึงคุณนะ คิดถึงแล้วก็อยากที่จะ มาง้อแหละ ถ้าคุณงอนกันไป แบบมีประเด็นกันไป ก็คงอยากมาง้อนะคะ เขายังไม่อยากที่จะแบบ สูญเสียคุณไปหรอกนะคะ เขายังมีความคิดถึง ยังมีความผูกพันกับคุณนะคะ นึกถึงช่วงวันเวลาดีๆที่คุณมีร่วมกันนะ คนคนนี้ยังอยากปกป้องดูแลความรักครั้งนี้อยู่ โอ้ เป็นพลังงานที่ เขายังรักคุณนะ เขารักคุณคิดถึงคุณนะคะ อยากให้คุณมีความสุข ขอดูไพ่เก้าคทาหน่อย ใช่ เขาอยากดูแลความสัมพันธ์นี้จริงๆ เขาไม่อยากที่จะปล่อยคุณไป หรือว่าไม่อยากให้คุณกับเขาเนี่ยต้องแยกย้ายกันนะคะ เนาะ ความรู้สึกคืออยากอยู่เคียงข้าง อยากอยู่ในชีวิตของชาวธาตุน้ำนะคะ เขาคิดถึงอ่ะ โอ้ยมีแต่ไพ่ของความคิดถึงความผูกพันนะคะ เนี่ย คนคนนี้มีความเป็นไปได้นะว่าเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณได้นะเนี่ย ไพ่คู่ขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ ขอดูซิ ถ้าถามว่าเป็นพลังงานของคนใหม่ๆได้ด้วยไหม ก็ได้นะ นกมองว่าเพราะว่าเป็นไพ่ Knight of Cups ขึ้นมาใบแรกเนี่ย แต่ว่าตัวคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อม ในเรื่องของความรักในช่วงนี้ก็ได้ ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณไม่ได้อะไรกับคนเก่าแล้วนะคะ คุณรู้สึกว่าจบเลยดีกว่า ก็น่าจะเป็นพลังงานของคนใหม่ๆที่เขาจะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ซึ่ง นกมองว่าเขามีความเป็นคู่ของคุณสูงมากๆนะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณต้องรีบเคลียร์พลังงาน คนเก่าๆที่คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่เอาแล้วเนี่ยให้ได้นะคะ ก็น่าจะเป็นคนใหม่ๆได้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่แบบ ไม่ต้องการคนเก่าแล้วนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่แบบ พร้อมที่จะชัดเจน พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอนนะ เขาพร้อมที่จะหยิบยื่นความรักนะคะ ความรักความจริงใจให้กับคุณนะคะ เป็นคนที่จะเข้ามาร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะ ไม่ทอดทิ้งคุณอยู่เคียงข้างคุณแบบนี้นะคะ พลังงานของคนใหม่ก็ได้ด้วย แต่ถ้าถามว่าคนเก่าๆเป็นยังไง ก็เป็นพลังงานนี้ได้เหมือนกัน ก็คือเขาอยากกลับมาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ขออ่านเป็น2พลังงานนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมา2พลังงานนะคะ คนเก่าอยากได้รับโอกาส ยังอยากที่จะพยายามนะคะ อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีกว่าเดิมนะคะ อยากเดินหน้าต่อ คุณ อาจจะมีปัญหากันไปนะคะเพราะว่าไม่เข้าใจกันแตกต่างกันอยู่ห่างไกลกันก็เป็นได้นะคะ เนี่ยคนคนนี้คือยังไม่ได้ move on จากคุณนะแล้วก็คิดถึงคุณด้วย นกมองว่าการมาของเขาถ้าเขาชัดเจนอ่ะก็คือเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณแล้วล่ะเขาถึงกลับมาแล้วเพื่อที่จะ อยู่ในชีวิตของคุณชัดเจนกับคุณเนี่ย ถ้าเป็นคนใหม่ๆเนี่ย เขาจะมาเจอคุณนะถ้าอยู่ห่างไกลเขาก็จะมาเจอนะคะ คนใหม่ๆก็อาจจะเป็นคนที่เคยเสียใจกับความรักมาเหมือนกันนะ คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะดูดีนะคะแล้วก็เก่งในเรื่องของ การทำงานนะเป็นคนที่ดูฮอตคนหนึ่งเลยล่ะ พลังงานถ้าเป็นคนใหม่ๆเนี่ยนกบอกเลยว่าคนคนนี้ เขาจะเข้าหาคุณแบบชัดเจนนะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเพราะว่า เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่เขาได้เจอคนที่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องแบบ รีรอหรือว่า ไม่ชัดเจนอะไรนะคะคือเขาเนี่ยค่อนข้างแน่ใจแล้วว่าคุณเป็นคนที่ใช่อะไพ่ The Empress ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพลังงานนี้นะคะเป็นของคนใหม่ๆนกบอกเลยว่าเขาจะเข้าหาคุณอย่างรวดเร็วแล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะเพราะว่าเขาถูกใจคุณมาก เป็นความสัมพันธ์ที่พร้อมพัฒนาแน่นอนนะคะ คนคนนี้อาจจะโสดมานานหรือว่า โลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะเป็นครูบาอาจารย์เป็นที่ปรึกษาได้นะคะ บุคลิกเขาอาจจะเงียบนิ่งนะ เวลาเขาได้เจอคนที่ใช่ก็คือใช่อ่ะนะเขาจะเข้าหาเลย ทีนี้นะถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยตื่นรู้นะคะตื่นรู้หรือว่า มีทางออกให้กับปัญหาในความสัมพันธ์แล้วก็ได้นะคะเขาถึงแบบ อยากที่จะไปต่อกับคุณนะคะไพ่ Hermit ถ้าเขาทำไม่ดีกับคุณนะคะ หรือเขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันยากไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาได้เจอทางออกแล้วนะคะหรือว่าเขาได้ตื่นรู้ในใจแล้วว่าเขาไม่สามารถที่จะสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไปได้นะคะขอดู action ของเขาเพิ่มเติมค่ะ บางท่านบางคนนะคะมีทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่เข้ามาในช่วงนี้นะคุณอาจจะต้องเลือกนะคะ action ของเขานะคะ ก็คือไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะอยากที่จะแบบ ครอบครองคุณอยากเป็นเจ้าของนะคะ ประมาณนั้น ถ้าเป็นคนเก่าก็คงอยากกลับเข้ามาพิสูจน์ตัวเองนะคะ พยายามในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะ ซึ่งคุณก็จะได้เห็นนะ คุณจะได้เห็นว่าเขาดูจริงจังดูชัดเจนมากขึ้นนะคะ เนี่ยบางคนน่ะมีทั้งคนใหม่คนเก่าเข้ามาแล้วก็มีการแข่งขันนะคะ เพื่อที่จะ ได้ครอบครองหัวใจของชาวธาตุน้ำด้วยในช่วงนี้นะคะ นกมองว่า action ของเขาเนี่ยนะคะ ไม่ยอมเลยนะคะ ไม่ยอมเลย ก็หมายถึงว่าต่อให้มีคู่แข่ง ก็จะไม่ยอมนะคะ ก็จะสู้เพื่อที่จะได้ครอบครองหัวใจของชาวธาตุน้ำนั่นเองนะ มาดูซิไพ่สรุปเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้ไพ่สรุปนะคะ ธาตุน้ำ โอเค ความรักของคุณกำลังจะมั่นคงนะคะ ความรักของคุณกำลังจะถูกพัฒนานะ คุณจะเป็นที่รัก คุณจะเป็นคนสำคัญอย่างแน่นอน ไพ่บอกว่า แนวโน้มก็คือได้พัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะ คนใหม่ๆเนี่ย นะ คนที่แบบ คนใหม่ๆเนี่ยจะมีตัวเลือกเข้ามานะคะ ขอให้คุณเลือกคนที่ใช่ที่สุด คนที่คุณรู้สึกว่าคุณรักเขารู้สึกดีกับเขานะคะ ไพ่บอกว่าคุณต้องมีการเลือกเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เนี่ยคุณอยู่ในจุดที่คุณเลือกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีตัวจริงตัวหลอกนะคะ อยากให้ชาวธาตุน้ำนะคะ เลือกให้ดี ที่สุดนะคะ เลือกคนที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณนะ เพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ ชัดเจนแล้วก็มั่นคงได้นะคะ เลือกในที่นี้อาจจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามา พร้อมๆกันหรือว่าทั้งคนใหม่คนเก่าก็ได้นะคะทำให้คุณต้องมีการตัดสินใจนะ ไพ่สรุปก็คือเนี่ยบางคนได้คุยแล้วนะคะ ได้เริ่มต้นคุยกันแล้ว การตัดสินใจขึ้นอยู่กับตัวของชาวธาตุน้ำเองเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงก็คือ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เชื่อว่าตัวของธาตุน้ำเองเนี่ยใช้เหตุใช้ผลนะคะ ใช้ความเป็นไปได้ ในการตัดสินใจเลือกความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะ เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะจะไม่ใช้แต่ความรู้สึกอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ย จริงๆคุณอยู่ในจุดที่เลือกได้เนาะ บางคนอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักด้วยซ้ำ แต่ว่า อย่างที่บอกอะว่า ความรักของคุณถึงเวลาที่จะต้องเข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาหลายคนด้วยนะคะ คือช่วงนี้ตัวคุณมีเสน่ห์มากๆอ่ะ ก็ลองดูนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ หนึ่งในนั้นเขาจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ เนี่ย นางฟ้าเหรอ แผลงสอนแล้วนะคะ เนี่ยเขาจะแบบ คือ เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องมีความรักแล้วอะนะคะ ต่อให้คุณพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตามนะคะ เพราะว่าสำหรับบางคนนกมองว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ คุณอาจจะยังรอคนเก่าหรือ ยังไงก็ตาม บางคนนะคะ เพิ่งจะ move on ได้นะคะ เพิ่งที่จะแบบจบความสัมพันธ์เก่ามาได้ แล้วคุณอาจจะยังมีความสุขกับชีวิตของคุณอยู่นะคะ แต่ว่าเนี่ยจะมีคนคนนี้เข้ามานะคะ ซึ่งนกมองว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่คุณจะแบบถูกใจเขานะคะ หรือว่าเนี่ยแหละ ถูกใจแล้วก็ นำไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์ได้เนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของ ธาตุน้ำนะคะ คนเก่ากลับมาเนี่ย จริงๆไพ่ขึ้นมาดีนะ เขาน่าจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการพยายามหรือว่าจริงจังในความรักครั้งนี้มากขึ้นนะ ใครที่มีคนเก่านะ คุณกลับไปได้นะ ถ้าคุณยังรักยังรู้สึกกับเขาอยู่นะคะ เพราะว่าก็มีแนวโน้มที่จะดีเนาะ แต่คนที่ นั่นแหละอย่างที่บอกไปว่าไม่เอาแล้วนะคะ คนเก่ายังไงก็ไม่เอาขอคนใหม่แล้วกัน คุณก็จะได้เจอเช่นกันนะคะ ครบถ้วนค่ะสำหรับคำทำนายในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจปรึกษาเป็นการส่วนตัวเป็นพลังงานของคุณเองนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะคะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ